มึงว่าใครช้า เดี๋ยวให้มันมาเผากันนะ
มึงว่าใครช้า
อุ๊ยมาเอาโทรศัพท์มาคุยจะถ่ายสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปไหนกันคะ
เราก็จะไปสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
ใครนะตี 5
พวกเราทั้งหมดทุกคนก็จะไปทัวร์เกาหลีกันนะคะตอนนี้เกาหลีเปิดแล้วค่ะเราจะไปแลกเปลี่ยนกันเกาหลีปีนึงค่ะ
เริ่มเลยค่ะ ไหนพูดเกาหลีสิคะ
อายาเซโย
เฮ้ยเหมือนมากเลยค่ะไหนพูดเกาหลีสิคะ
อายุอาซีโออ่าเรียนไปแล้วโทษที
ไหนพูดเกาหลีสิคะ โอเค
เราจะไปตามรอยใครคะ
ซงจุงกิแล้วกันค่ะวันนี้ลีจงซับเข้ากรมเอ้ยออกมาแล้ว เราออกมาแล้ว
ไม่จะไปเก็บเห็ดที่เกาหลีค่ะจะเก็บเห็ดยังไงให้ท้อง
ใช่ค่ะ อุ๊ย
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ดูบ้านโน้นบ้านโน้น
เห็นอะไรไหมเห็นอะไร เอ้าแล้วทำไมมีสองคนอ่ะเอ้า
เออ
หายไปไหนคนนึงอ่ะ
อยู่หน้าซ้อนแม่มาปะ
โอเค
เดี๋ยวมันนี่ไง
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
มาช้าสุด
อีดอก กลัวเพื่อนช้ามึงตัวดี
นะครับตอนนี้เรากำลังจะไปส่งออมที่สนามบินสุวรรณภูมิแต่ออมไม่อยู่นะออมไม่อยู่
อ๋อกูรู้แล้วกูลืมอะไรกูลืมฉีดน้ำหอม นี่นะคะโฉมหน้าคนที่บอกในไลน์กลุ่มว่า มึงกูกลัวเพื่อนช้าอีดอก
ก็ตี 5:04
มานี่ตื่นกี่โมงคะ
ตื่นตี 4ว่าน้ำคนแรกเฟิร์นอะช้าสุดเฟิร์นอะน้ำคนสุดท้าย
โอ้ยอีควายมึงอาบน้ำกี่นาทีเวน
เอาเขานอนด้วยกันเหรออุ้ย
เอ้ย
เยี่ยมมากเลยเพียงแต่งหน้าไม่เสร็จเลย
เอ้ยกูสวยปะที่สว่าง
เฮ้ยเลิศอยู่นะคือถ้าสมมุติว่าเดินไปเนี่ยต้องมีคนลุมล้อมแล้วถึงจะแบบ
อุ้ยน่ารัก
อุ้ยดารานี่มันต้องมีแบบว่าคนคุม
ต้องมาอยู่
เมื่อกี้มีคนมอง
ไม่เสียงดังอยู่กลุ่มเดียวคนอย่างเยอะ
เออวะ พวกมึงมาทำไมเนี่ยมึงเดินเลย
คือตอนนี้นะคะสุวรรณภูมิมีประมาณล้านคนแต่กลุ่มเฮียนี่เสียงดังสุดเลยมาแค่8 คนเองค่ะ แย่มาก
นี่คู่รักคู่ใหม่
นี่ผู้ถ่ายลงดิแท็กแน่
คู่รัก TikTok อุ้ยนะ
ดิแท็กเอา
ไปครับเดี๋ยวเราจะไปหาออมกันนะครับทุกคน
ความฝัน
แต่บินได้มากคนดูว่าไม่มีแอร์เลยเมื่อกี้เดินสวนแล้วอุ้ยดี
ไม่กูคิดว่ามึงเป็นไคลี่ค่ะแล้วก็ทำเครื่องสำอางไปเลยอีดอก กูจะอยู่หัวมึงสักวันนึง
อยู่เลยตรงเนี้ยตกกลางสนามบินมึงดังเลยนะ
ทุกวันค่ะ
มึงดังยิ่งกว่าหลีน่าจังตกคลองแสนแสบ มึงเอาเลยตรงนี้แหละ
เจ็ดหมัดตะวันแดงแพ้
ดับเลย
นี่นะครับคือเพื่อนคนหนึ่งที่ รอออม <laughs> นั่นออมอยู่นั่นครับออมกับมีนครับทำมาเป็นมองทำมาเป็นมองแล้วก็งงไอ้เหี้ยงงทำไม นะ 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 บ๊ายบาย
ไปด้วย อ้าวอันนั้นไม่ใช่ออมเหรอวะที่เขา
เดี๋ยวไม่ใช่ออมไม่ใช่ออม
ที่แบบอยู่บนนั่นน่ะ
อ๋อ เออเลิศเด้อเพื่อนกูเลิศเด้อ
มึงป้าเสื้อขาวเขามอง
จริงเหรอแมวมองเหรอ
มันเกินอ่ะ
ไม่เป็นไร
อันนี้คืออะไรเอาพวกน้ำพริกไปมา
ไม่แล้วกูชั่งที่บ้านอ่ะ23 โลนะ แต่พอมาชั่งนี่27งงมากอีดอกแรงน้ำหนักกูไปดิ
เหมือนหน้าตาเหี้ยเหมือนกันเลยกูไม่กล้าบิดเลยอ่ะ
สวยสวยสวย
อันนี้
ออมไปยัง
บุกี้
นี่นะครับ คนที่จะไปคนนี้นะครับ
เราไม่ได้ไป
มาส่งไอมีนวันนี้
มึงไม่ต้องกังวลไปนะว่าจะไปคนเดียวนี่ของคนนี้เขาเป็นแอร์เขาจะไปด้วยกับมึง
ใช่
เฮ้ยถ่ายรูปรวมป้าไอมีนถ่าย
ยังไม่โอนยัง
เขียนเลย ไม่ต้องคนกูถ่าย Video อยู่กูถ่าย Video อยู่
เพื่อนว่าหอมอีดอก
เชิญครับเชิญครับไปมีนพาอิ๋วไปด้วยไป
ติดตมนะอีดอก
ขอบคุณทุกคนที่มาส่งไปดูไปนะมึงกูไปแล้วไป
โชคดีโชคดี บ๊ายบายบ๊ายบายเฮ้ยมึงสนใจโจ๊กก่อน มีอะไรอยากจะบอกก่อนไปไหมครับ
ขอให้รวย
ขอให้รวย
อย่างเดียว
กลับมานี่ออมแบบ I'm rich อะไรเงี้ย
จ้า
ยินครับรู้สึกยังไงที่ออมกำลังจะไปครับ
ยินดีปลื้มปิติ
ครับ มีอะไรอยากจะบอกก่อนกลับมาครับ
ขอให้ควยเอ้ยรวย
แล้วมีอะไรจะบอกตอนกลับมาแล้ว
ยินดีต้อนรับ Welcome to Thailand
แล้วมีอะไรอยากจะบอก
จะไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาส่งวันนี้ คือฟ้าจะไป
มึงไม่เหนื่อยป่ะแล้วเป็นพยาบาลเป็นไงบ้างครับ
มัน sensitive ค่ะเรื่องนี้
เฮ้ยอย่าร้องไห้ อย่าร้องไห้
มัน sensitive ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปส่งออมขึ้นไปอีกรอบหนึ่งขึ้นขึ้นขึ้นจนเกือบถึงสวรรค์แล้วค่ะตอนนี้
แล้วเราต้องขึ้นไหม
ขึ้นเหมือนกันค่ะไม่ได้ขึ้นสวรรค์นะคะด่าคนอื่นเยอะไม่น่าได้ขึ้น
นี่คนนี้ใครเฮ้ยคนนี้น่าคุ้นๆนะเนี่ย
ตกใจสัตว์
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อคริสคริสโตเฟอร์
คริสต์มาสค่ะ
อ๋ออันนี้อ๋อ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อเคนโด
นามสกุล
วัฒนบุญ
เริ่มเลย
อ้าว
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาส่งเพื่อนครับเพราะว่าเพื่อนเรากำลังจะไปอาบูดาบีนะครับ
เอ้ยมา
อาบูดาบี
ประเทศเหรอ
อ้าว ไปขึ้นไป เฮ้ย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 
เฮ้ยทำไมมันดูดาราจัง
เออ ใครอยากเป็นดาราก็คือต้องไปต่างประเทศนะเว้ย
ใครอยากเป็นดาราก็ขึ้นบันไดเลื่อนค่ะ
นี่ครับนี่ครับตรงนี้ครับ ตอนนี้เราได้ส่งออมไปนะครับเราไปยืนดักตรงนู้นเราไปยืนดักตรงนู้น นี่ครับเราก็มีเพื่อนๆรอนะครับ ฟิวดาราท่านหนึ่ง บ๊ายบายครับนี่ครับโอ้โห เหมือนดารา ครับก็ วันนี้เราก็มาส่งออมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
จะไปเยอรมัน
แต่ไม่เห็นภาพ
ถ่ายกูดังแล้วเนี่ย
ก็คือเตรียมลง TikTok เตรียมลง YouTube vlog วันหนึ่ง
ก่อนออกเลี้ยงส่งไงก่อนไอออมไป นี่ครับ
เดี๋ยวกูจะทำ vlog ปะ
ไม่ทำขี้เกียจ
กูไม่กล้าดีกับพวกมึงแหละพอเวลากูแบบแต่งตัวเวอร์มาพวกมึงก็แต่งธรรมดา
ไม่โอเคแล้วกูธรรมดา
วันนั้นก็เวอร์ไปเลยดิ
วันนั้นก็เวอร์ไปเลยทุกคน
ใครไม่เวอร์แล้วกูหยิบรองเท้าตบหน้าทุกคนเลย
โอ้ย ตื่นมาแต่งหน้าตั้งแต่ตี 2
กูจะหยิบปืนไปเลย
<laughs>